ข่าววันนี้ที่น่าสนใจเท่าที่ดูข่าวแรก BGVP รุ่นใหม่รุ่น DH5 ภาพนี้เป็นภาพหน้ากล่องสินค้าหน้ากล่องของเขาเลย คิดว่าน่าจะ ship ออกวันนี้ ถึงไทยน่าจะประมาณกลางเดือนหน้า นี่ด้านหลังกล่องเรามาดูสเปคกัน ตัวนี้เป็นหูฟัง BGVP DH5 เป็นซีรีส์ใหม่ของ BGVP จุดขายของตัวนี้เนี่ย print body แบบ 3 มิติ ท่อเสียง 3 Channel ออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ เป็น 5 Driver แบบไฮบริด body ทำมาจากเรซินเป็นมิตรต่อหูเกรดของเยอรมัน ขั้วเป็น 2 pin 0.78 มาตรฐาน driver เป็นไฮบริดเทคโนโลยีแบบใหม่ใช้ driver แบบ BA ในของตระกูล Knowledge RAF Series ซึ่งจะได้ความนุ่มแล้วก็รายละเอียดเสียงกลางและต่ำที่ดีขึ้น โดย driver ชนิดนี้เป็นแบบ slim ก็จะบางกว่าปกติ ส่วนอีก driver หนึ่งที่เอามาใช้ก็จะเป็น DD ก็คือเป็น Dynamic แบบ Beryllium Plate Diaphragm พูดง่ายๆก็เป็น Dynamic แบบสมัยใหม่แล้วกัน ใครที่นิยมใช้ก็จะเป็นพวก TFZ เป็น Magnet 52 Dynamic แบบ 10 มิลลิเมตรขับง่าย 16 โอห์มก็ขับได้แล้ว นี่ก็เป็นแผนภูมิของเขาก็จะมี Knowledge มี BGVP น่าจะเป็น driver ของเขาเองนะ BGVP 30042 แล้วก็มี driver Dynamic ตัวหนึ่งมีบอร์ด crossover แล้วก็ body สามมิติ ตัว body ปิดหลังหูเป็นไม้ wood chip list ส่วน body ตัวนี้ก็เป็นจุดขายเลยเป็น3มิติ เป็นเรซิน3มิติเกรดเยอรมันถือว่าเป็นหูฟังเรซินในราคาที่ไม่แพงนอกนั้นก็ออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ใส่ง่าย ตัวจริงสวยอันนี้เป็น crossover แบบ 3 ครั้ง 3 อย่าง 3 ประเภทท่อสีเหลืองก็จะเป็นต่อมันจะ dynamic แล้วก็ BA 2 ตัวรวมเป็น 4 ตัว สายที่ให้มาเนี่ยก็เป็นเกรดดีเลย เกรด 6N OCC Silver Plate Cable เกรดทองแดงชุบเงินถัก 6N ถือว่าเป็นสายมาตรฐานที่คุณภาพดีเส้นหนึ่งเลยของ BGVP โทนเสียงผู้ผลิตก็บอกว่าเหมาะสำหรับเพลงป๊อป ACG เพลงคลาสสิก ออเคสตราเด่นที่ Soundstage แล้วก็เสียงร้องที่หวาน นี่เป็นรูปสินค้าละ body สวยตัวนี้ body สวยเป็น body เรซินไร้ฝาหลังที่เป็นสีๆที่เป็นโลโก้ BGVP เนี่ยเป็นไม้ ก็น่าจะถึงไทยประมาณกลางเดือนหน้านี้ ราคาวางจำหน่ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆ 2,800 2,900 ประมาณนี้ หัวจะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบ 2.5 balance 3.5 แล้วก็ 4.4 อันนี้เนี่ยรองรับ Hi-Res แท้ด้วย นี่ก็เป็นสเปคทั่วไป ในชุดมีกล่องเก็บหูฟัง จุก vocal จุกแบบ balance แล้วก็แปลงมีจริงมีสินค้าอีกตัวหนึ่งของ BGVP ที่จะออกมา แต่ในนี้ไม่มีรูปก็คือจะเป็น BGVP T01S เป็นหางหนูมีทั้งหมด 3 หัวคือ 3.5 มาตรฐาน 2.5 balance แล้วก็ 4.4 balance ราคาวางจำหน่ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญก็ตกประมาณ 790 บาท จุดเด่นของค่าย BGVP ก็จะให้เป็นชิปเขาบอกว่าให้เป็น Qualcomm ให้สายที่คุณภาพดี OTC 8 แกรนราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 20 เหรียญก็ประมาณ 790 บาท ถือว่าราคาเป็นมิตร น่าจะถึงไทยก็น่าจะประมาณวันที่ 15-20 มาข่าวต่อไปกันที่ Astrotec S70 เป็นหูฟัง True Wireless ANC ตัวใหม่ ก็จะมี 2 สี สีดำแล้วก็สีม่วง มาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Noise Cancelling วางจำหน่ายเร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะถึงประมาณกลางถึงปลายเดือนหน้า ต่อมามาถึงข่าวสินค้าที่มาถึงไทยสดๆร้อนๆวันสองวันนี้ละกัน ก็เป็นหูฟังของค่าย FiiO ก็จะมีรุ่น FD3 กับ FD3 Pro อันนี้ถึงไทยแล้ว หลายๆร้านก็เริ่มขายกันแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปจับจองกันได้ โดยไม่ว่าจะเป็น FD3 หรือ FD3 Pro ตัวหูจะเป็นตัวเดียวกัน จุดต่างมันจะอยู่ที่สายคือตระกูล LCRC คือสายตัวในภาพตัวนี้ มันจะเป็นสายเกรดดีกว่าที่เขาแถมมาให้ สามารถเปลี่ยนแจ็คได้ 3 หัว 3.5 4.4 แล้วก็ 2.5 ก็จะต่างกันที่สาย ใครอยากได้สายดีๆ ก็ไปซื้อตัว Pro FD3 Pro ใครไม่อยากได้สายก็เล่นแค่ FD3 ตัวธรรมดา แล้วก็ไปซื้อ MMCX ทั่วไปใส่ได้เลย อันนี้วางจำหน่ายแล้ว เปลี่ยนแจ็คได้ 3 หัว ต่อมาเป็นสินค้าใหม่ เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่ของตัว Cayin C9 เป็นแบตเตอรี่ charger แล้วก็เป็นตัวแบตเตอรี่ เป็นมาทั้งกล่องอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท อันนี้มาถึงไทยแล้ว ก็คือในชุดเนี่ยก็จะมีแบตแบบ 18650 4 ก้อน มาพร้อมกับ charger อันนี้ใครมี C9 อยู่ก็สามารถหาซื้อใช้กันได้ ต่อมาถึง T-Force Yuan Li ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,990 สินค้ามีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ ก็จะประมาณนี้ หลายๆร้านก็รับกันไปแล้ว ก็เป็นรุ่น T-Force Yuan Li เอาจริงๆ ตัวนี้ไม่ได้อ่านสเปคมาด้วยก็เลยมึนๆหน่อย ต่อมาก็สินค้าที่ขายดีแล้วก็หมดไปนานก็คือ Shanling UA2 เป็น DAC หางหนู พิมพ์นิยมเป็นเกรดบนๆของตลาดอีกตัวหนึ่ง ก็ข้อดีก็เป็น E Chip ESS Saber ES 9038 Q2M ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเล่น DSD ได้ถึง 512 รองรับที่ 768 กับ 32 บิต ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนนิยมกันก็คือมันรองรับ game mode เอาไปใช้กับพวกสวิตช์ได้ หรือจะเล่นกับเกมมือถือทั่วไปก็ได้ ROV อะไรก็ได้ มันมี game mode ที่ทำให้เสียงดีขึ้น ใครสำหรับสายเกมก็รอดูกัน ต่อมาก็ xDuoo XD05 Balance ตัวนี้ก็กลับมาวางขายแล้วเช่นกัน เป็นที่สุดของแอมป์พกพาในยุคนี้ละ ขับหูฟังได้ 1,000 M 1,000 MW มาเป็นสาย TACable รุ่น Obsidian เดี๋ยวรุ่นนี้ผมจะยังไม่บอกราคาแล้วกัน ให้ลองทายกันดูว่าหน้าตาอย่างนี้คุณภาพอย่างนี้ราคาขายเท่าไหร่ อันนี้เพิ่งดิวได้วันสองวันนี้เองนะ เป็นสายเกรดพรีเมียม ทำมือสเปค high-end แต่ละแนวเสียงเนี่ยเส้นนี้ก็เปิดมีค่า status มาให้พร้อมเลย เด่นกลาง เด่นสูง soundstage จะแคบนิดนึง เป็นสายแบบ 5N list มาด้วย สายเป็นฉนวนดูปอง PVC หัวก็จะมีอยู่หลายแบบ 0.78 2 pin มาตรฐาน MMCX แล้วก็ QDC IM IE80 JH แล้วก็ของ Fitear ก็แทบจะเรียกว่าครอบจักรวาล นี่คือหน้าตาปลั๊กมัน 3.5 มาตรฐาน 2.5 balance แล้วก็ 4.4 balance ให้ทายเล่นๆว่าสายเส้นนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาวางขายน่าจะอยู่ที่ 790 บาท ถือว่าราคาดีเลย ย่ำอย่างนี้สายเส้น 700 กว่าบาทนี้ทำได้ขนาดนี้นี่ก็ ยอมใจเลย งานตัวจริงเห็นละงานดี แบรนด์ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตสายรายใหญ่ๆของจีนเลยพูดอย่างนี้ละกัน รายละเอียดเนี่ยก็กำลังคุยกันอยู่ ก็พร้อมจะวางขายทันทีที่เขาผลิตเสร็จ TACable ก็คือเป็นแบรนด์ลูกของ Hakuke น่าจะอยู่ราคา 790 บาท โอเค เรื่องหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามชมกัน ใครดูแล้วถูกใจชอบใจก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยละกันวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ